โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ Touring Edition TV Show นะครับ ก็มีความภาคภูมิใจแต่เช้าเลยวันนี้ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะที่เรามีโอกาสได้รับใช้แล้วก็ได้ดูแลบริการ เจ้า Forza 350 คันใหม่กริบกริบคันนี้ครับ วิ่งจากศูนย์มาเลยนะ วันนี้เขาจัดอะไรบ้างมาดูกันหน่อยครับนะครับ วันนี้นะครับก็เจ้าของรถเลือกใช้ rack นะครับ จะเป็น rack ของ GT1 เป็น rack เหล็กแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวบนเนี่ยเขาใช้ ตัดสินใจเลือกเป็นปี๊บอลูมิเนียม Panther Moto 55 ลิตรครับเพื่อน 55 ลิตร เหมือนที่เพื่อนๆหลายคนถามมานะครับว่า 55 ลิตรเนี่ยมันจะใหญ่เกินไปไหมสำหรับ Forza มาดูกัน นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว X Series นะครับ ถ้าเราเล็งจากด้านหลังเนี่ยนะฮะ นะครับ เล็งจากด้านหลังจะเห็นว่ามันไม่เกินปลายแฮนด์ครับเพื่อน นะครับ ซ้ายขวาไม่เกินปลายแฮนด์นี่ฮะ ตัวนี้ 55 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบ เป็นตัว X Series ที่มีSafety นะครับ แล้วก็ เรียกว่าใช้งานง่ายสะดวกแข็งแรงนะครับ ภายในก็จะมี inner ให้แบบนี้เลย นะครับ มีสายรัดกันกระแทก แล้วก็มี inner ภายในให้ กันน้ำขอบตัวนี้เขาจะสูงหน่อยนี่ครับ งานดีงานดีนะครับ Panther Moto 55 ลิตรใบนี้ครับผม นะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเบาะพิงก็เพิ่มอยู่ที่ 950 บาท เป็นเซตแบบนี้เลยนี่ครับ จัดว่าสวยงามลงตัวแล้วมันก็เป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆกับเจ้า Honda Forza 350 คันนี้ครับ เจ้าของรถ <laughs> ขยับนิดนึงเจ้าของรถชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
นัดครับผม
คุณนัทนะ คุณนัทและแฟนสาวคุณนัทหนุ่มหล่อสุดนะนี่ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับ
แวะมาอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ